เยี่ยมใจเข้ามาแล้ว
นมเป็นไงบ้าง
ข้าวสารอาหารแห้งเอาไว้ทำทานนะครับอันนี้นะแล้วก็ อันนี้เป็นทั้งสองคนเลยหรือเปล่า ทั้งสองคนเลย อันนี้ยาอันนี้กินหลังอาหาร กินหลังกินข้าวเช้ากลางวันเย็นนะ วันละสี่เม็ด มื้อละสี่เม็ดครั้งละสี่เม็ดนะนะสามอาหารอ่ะนี่อันนี้ว่าให้ อันนั้น อาหารแห้งนะครับแล้วนะอ่าไป เอา นะครับ
ผมส่งไลน์ที่ติดต่อ
นะครับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ ยาเนี้ยมันกินสี่ สี่เม็ดหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น นะครับเอาไว้ นะ